ส้ม เป็นต้นพันธุ์ที่ปลูกจากเมล็ดที่มีคุณภาพดีเราเหลือไว้ ส่วนที่สองที่เป็นสีเขียวเข้ม เป็นเนื้อเยื่อที่สั่งมาจากแลบ ดี พี ดี อังกฤษนะครับอันนี้เราสั่งตรงมาจากประเทศอังกฤษ ซึ่งปีนี้ได้ผลผลิตแล้วสีเขียวเข้มได้ผลผลิตแล้วณปีนี้ปีแรกนะฮะ
หกยี่สิบหกหกสิบแปดสิบสี่สามสามคือจำนวนต้นใช่ไหมคะอืม
จำนวนต้น คือสีน้ำเงินนี่คือเป็นเป็นพ่อพันธุ์
อืม
ที่เราคัดไว้แล้วว่ามันให้มันให้เกสรตัวผู้ที่มีคุณภาพ
อืม
เราเราก็เหลือไว้ เพราะว่าอินทผลัมมันจะมี
อืม
สายพันธุ์
สวนเขา
มันมันจะมีตัวผู้ตัวเมีย เราจำเป็นต้องผสมไม่ไม่เหมือนต้นต้นตาล
อืม อืม เป็นการผสมโดยธรรมชาติหรือว่ามนุษย์เป็นผู้
เป็นการผสมโดยมนุษย์ครับ คือเราต้องไปเก็บเกสรตัวผู้ก่อน
อืม
อ่าเก็บเก็บเก็บเกสรตัวผู้เสร็จเราก็เอามาสต็อกไว้ในช่องฟิตแต่ dry คือคือไม่ไม่ให้โดนน้ำฟิตฟิตแบบแห้ง เพื่อจะเอาไปผสมวันวันหลังของของเกสรตัวเมีย แล้วก็พ่นพ่นละอองไล่เลี่ยกัน ส่วนใหญ่ตัวผู้จะออกก่อน
A สิบแปด B สิบแปดนี่สัญลักษณ์นี่คืออะไรคะ
จำช่องนี้มีสิบแปดต้น
อ๋อ
ช่องนี้มีสิบแปดต้น ช่องนี้มีสิบเจ็ดต้น
อืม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 
จำจำนวนต้นเฉยๆเราเราเรา checklist จำนวนต้น
จำนวนต้นในแต่ละแถวอืมอืมนี่เขาเขามีเขามีอะไร
เป็นการทดลองการปลูกเป็นเป็นพืชใหม่อยู่ เราก็ศึกษาจาก
อร่อยกว่าแถวบ้านเรา
ความรู้เซมๆจากปาล์ม
กรอบดีไหม อืม
ปาล์มน้ำมันเราเราไปเรียนรู้จากปาล์มบ้างบางส่วนบางส่วนเราก็
แถวบ้านเรามันฝาดเยอะ อืม
ศึกษาจากผู้รู้
แอบซิมหน่อยดิ
หรือจากแลบโดยตรงผสมใช่ครับเอาคนงานคนงานผสมคนคนงานเข้าไป
พันธุ์ใหม่ที่เราทำคือเราผสมเองหมดเลย
อืม
คือต้องผสมอยู่แล้ว ระหว่างตัวแต่ละต้นนี่ต้องต้องผสมอยู่แล้ว
เริ่มปลูกปลูกปีไหนคะเนี่ยเริ่มปลูกปีไหนคะ
ที่ได้ผลผลิตออกมาแล้ว เดี๋ยวนี้เราปลูกมาแล้วห้าปี
ห้าปีอืม
ตั้งแต่เริ่มต้นคือ
อืม
จากเมล็ด
อืม
นะครับจากจากเมล็ด
อ๋อมันมีเนื้อเยื่อด้วย
เมล็ดแล้วทีนี้เราไปดูคุณภาพเมล็ดนี่ร้อยต้นก็คือร้อยรสชาติ
อืม
ร้อยต้นก็คือร้อยยี่ห้อ
อืม
ร้อยลักษณะร้อย
อืม
อ่าคือยีนมันไปคนละทางเลย
อืม
แต่ว่าเนื้อเยื่อนี่คือก๊อปปี้มา
อืม
นะฮะเนื้อเนื้อเยื่อนี่คือก๊อปปี้จากจากเมนแม่เราเราก็สามารถที่จะได้คือทำการค้าได้
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าในกรณีเป็นเมล็ด ต้นที่ออกมาคุณภาพดีมาก ก็คือตัวเขาเป็นเป็นบาฮีสีแดงกลายพันธุ์ดีก็เหมือนเงาะโรงเรียนที่เป็นแต่ก่อนเป็นเงาะสีชมพูใช่ไหมพอมันกลายพันธุ์ดีปุ๊บแล้วก็รักษาคุณภาพเอาไว้แต่ว่าเนื้อเยื่อนี่มันเหมือน robot มันมันเป็นอย่างเดียวกันหมด
ตรงนี้ห่างจากน้ำโขงไกลไหมคะ
นี่ครับ
ติดเลยใช่ไหม
ก้าวลงไปกระโดดจก
อืม
ประมาณ
ฝั่งนี้
สองร้อยเมตร
เขาเลยใช้คำว่าเพราะว่าเห็นเมื่อกี้เขียนว่าอินทผลัมริมโขง
เราเราเผื่อสื่อให้กับ
อืม
ที่อื่นที่ไกลจากพื้นที่ตรงนี้ว่าเราเราอยู่ในแอเรียที่
อืม
มีบรรยากาศอากาศที่ดี
ปีปีปีที่แล้วได้ผลผลิตกี่ตันคะ
มีมีคุณภาพ ปีที่แล้วได้ผลผลิตสิบตัน
สิบตัน คือทุกต้นรวมกันเลยเนาะ
อ่าฮะ
ปีนี้คาดว่า
อ๋อ
กี่ตัน
ประมาณน่าจะ สิบห้าตัน
สิบห้าตันแล้วกิโลละเท่าไหร่คะ
สิบห้าตัน ไม่แพงฮะไม่แพง
ประมาณ
สี่ร้อย
สี่ร้อย ต้นทุนประมาณเท่าไหร่คะต้นทุน
ตัวตันทั้งหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดค่ะต้นทุนจะ
โอ้หลายสิบล้าน
หมายถึงว่าต่อปีนะคะ
ต้นทุนอ๋อต้นทุนในการผลิตใช่ไหม
อย่างปีที่แล้ว ใช่ค่ะ
ต้นทุนในการผลิตปีนี้ค่อนข้างสูง
ค่ะ
เพราะว่า
ปุ๋ยแพง
อ่า เราเราเราใส่ปุ๋ยเคมี
อืมค่ะ
ใส่ใส่ นอกจากปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็มีปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมี ประมาณเท่าไหร่คะกี่
เดือนหนึ่ง รวมทั้งหมดทุกอย่างทั้งฮอร์โมนทั้งวิตามินประมาณสามหมื่น
ค่ะค่าแรงงานค่าทุกอย่าง เดือนละสามหมื่น
อ่ะหลังๆนี่ตอนที่เขากำลังให้ผลผลิตประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่น ถ้าถ้าปกติที่ยังไม่นั่นก็คือประมาณสามหมื่น
อือๆก็
ทั้งหมายถึงทั้งปีเลยนะคะแล้วห้าหมื่นนี่ค่ะต่อเดือนแล้วแล้วห้าหมื่นนี่ประมาณกี่เดือน
ต่อเดือน ช่วงพีคอยู่ประมาณสามเดือน
สามเดือนที่เหลือจะประมาณ สามหมื่น
สาม
โอ้พี่จอน ลองคำนวณดิ สามเดือนก็คือแสนห้าที่เหลือที่เหลือก็คือ
ต้นทุนต้นทุนค่อนข้างสูง
ใช่
เหลือที่เหลือเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเก้าเดือนเนี่ยเดือนละสามหมื่นเก้าสามสิบแปดลองคำนวณสิ
ลองสามสาม
คือต้นทาง
ลองคำนวณให้หน่อย
ห้าห้าห้าแสนเอ็ด
ต้นทางของอินทผลัมนี่เขามาจาก
ห้าแสน
ห้าแสน
ห้าแสนห้าแสนกว่าอืม
มาจากอาหรับ
ห้าแสนกว่า
ถ้ามาจากอาหรับปุ๊บนี่มันจะเป็น แห้งแล้ง
อืม
แห้งแล้งแล้วก็แห้ง
อืม
บ้านเรามัน ร้อน
อืม
ชื้น
อืม
ตรงนี้จะดูแลรักษาคุณภาพของเชื้อโรคค่อนข้างลำบาก
อืม
มีเชื้อรา มีหนอนมีด้วงมีแมลง
อืม
สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากตนเองก็คือ เลี้ยงไก่ในพื้นที่
อืม
อืม
เลี้ยงไก่ในพื้นที่สามารถช่วยได้เยอะซึ่งที่เราไม่รู้ว่าไอ้หนอนหรือด้วงมันอยู่ใต้โคน
อ่า อืมอืม
ไก่พวกนี้ช่วยได้เยอะ
อ๋อปล่อยไว้ในสวนเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ปล่อยในสวน
อืม
ปล่อยปล่อย
มันกินหนอน
กินหนอนกินด้วงมันช่วยได้เยอะ
เยอะไหมคะปล่อยไก่ปล่อยไก่กี่ตัวคะในเนี้ยกี่ไร่คะทั้งหมด
อยู่นี่ทั้งหมดสิบสิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่ปล่อยไก่ไปกี่ตัวคะเนี่ย
ประมาณร้อย
ร้อยตัวอ๋อ
ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะ แต่ศัตรูไก่ก็คือหมาชาวบ้าน
<laughs> หมาชาวบ้านปล่อยไก่กินแมลง
เออปล่อยไก่กินอะไร
หนอนอะไรครับ
ไบโอคอนโทรล
หนอนอะไรหนอน
หนอนมันอยู่ที่โคนต้นเหรอคะ
เออมีมีทุกยี่ห้อ
หนอนกินผลหรือว่ากิน กินใบหรือกินต้นหนอนเจาะลำต้น
ส่วนใหญ่หนอนไม่สามารถจะกินผลเราได้ เพราะว่าเราผสมแล้วก็ห่อ
อืม
ห่อจัดอันนี้ที่ที่ยังไม่ห่อก็มีเราเราเราปล่อยให้ดูว่าที่ผสมติดใหม่มันออกมาเป็นรอบที่สามเรายังไม่ห่อ
อืมอืม อีก อืม อีกกี่นานคะที่จะตัดได้อีกกี่เดือนคะ หลังจากนี้ไปอีก
คือผลิตภัณฑ์แรกๆเออไอไอตรงที่ผสมแรกๆก็จะประมาณกลางเดือนนี้น่าน่าน่าจะ
อืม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 
ได้ได้ได้จำหน่ายผลิตภัณฑ์
อืมอืม ไม่กี่เดือน ประมาณนี้ แล้วไอ้ผลผลิตที่ที่ขายมีการคัดเกรดไหมคะ
มีครับ
อ๋อเป็นกี่เกรดคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็น A กับ B
A กับ B แล้วอันตกเกรดเราไปทำอะไรต่อไหม ที่เป็นร่วงเป็นอะไรเป็น B อ๋อขายราคาเดียวกันไหมคะ
มันเป็นมันมันเป็น B อยู่แล้ว ไม่
ถ้า A นี่กี่
สี่ร้อย
สี่ร้อย ถ้า B เหลือ
ก็ B คือบางคนชอบอ่ะ
อ๋อ
ลูกเล็กมันหวานมันถามว่าอร่อยก็ก็เอาอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือมันมันมันไม่ได้คิด
แต่ละราคา
ยืนอยู่ที่สี่
สี่ร้อยอ๋อถึงตกก็ถึง B ก็สี่ร้อยเหรอคะ
อ่าก็มี
อืม
แต่บางคนก็ชอบลูกเล็กได้เยอะ
อืม
ส่วนใหญ่แรกๆนะฮะ <coughs> คนซื้อไม่ได้ทาน
อืม
คนทานไม่ได้ซื้อ
อืม
ส่วนใหญ่จะซื้อไปฝาก
<laughs> ออกใหม่ๆเหมือนกับหกเจ็ดร้อยนะราคานะราคาจะแพง
ผู้ใหญ่ คนคนซื้อไม่ได้ทานคนทานไม่ได้ซื้อ
อ่ามีคนชิม มีจุดชมวิวไหมเนี่ย เราจะ พี่จอนเขาจะเข้าสวนไหม <laughs> ถ่ายรูป จุดชมวิวเขามีไหม มีจุดชมวิวชมสวนเขาไหม